สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องพี่อ๋อรัชนีนะคะ ช่องใหม่นะคะเผอิญว่าเมื่อคืนทำคลิปกินส้มตำเนาะแล้วก็ส้มตำครกเมื่อคืนก็เป็นส้มตำใส่ขิงอ่ะส้มตำใส่ขิง FC ก็อยากดูนะคะว่าส้มตำใส่ขิงทำยังไงนะคะอ่ะตามคำเรียกร้องค่ะตามคำเรียกร้อง อันดับแรกก็ <laughs> สับมะละกอค่ะ เอาตั้งแต่ขั้นตอนการสับมะละกอเลยค่ะ สับมะละกอ ให้ได้จำนวนตามที่ต้องการเนาะ สับมะละกอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปรุงเตรียมเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุง วันนี้ขอขยับความเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนะคะ เป็นพริก5เม็ดค่ะ เมื่อก่อนจะกินพริก3เม็ดค่ะ เครื่องปรุงทุกอย่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ขิงนะคะ ขิง ก็ใส่พอประมาณจ้ะ ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ กระเทียม2กีบค่ะ พริก5เม็ดค่ะ เพิ่มความเผ็ดขึ้นมานิดนึง พริก5เม็ด <laughs> แล้วตำพริกกับกระเทียมให้มันแหลก แล้วก็ตามด้วยขิงค่ะ นะคะ แล้วก็หั่นขิงลงไปค่ะหั่นขิงลงไป ตามให้มันละเอียดพร้อมกับพริกไปเลยค่ะ ดูความเรียบร้อยนิดนึง ขิงก็ขายตามท้องตลาดนี่แหละค่ะ น่าจะเป็นขิง กึ่งอ่อนกึ่งแก่เนาะ มันจะมีความหอมของขิงค่ะ ชวนน่ารับประทาน พูดแล้วก็หิวเลยค่ะ มันกินกับไส้กรอกอะ ใช้ได้ นะตำค่ะ ตำขิงให้ละเอียดค่ะ สูตรรัชนีก็จะใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินแบบ ออกหวานๆนิดนึงเนาะ เผ็ดๆหวานๆ ใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายลงไป ประมาณนี้ น้ำตาลทรายยี่ห้อคิตตันค่ะ <laughs> น้ำตาลทรายยี่ห้อคิตตันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้ โอ้ลืมผงชูรสเนาะเดี๋ยวก่อน ใส่น้ำปลาลงไปเพื่อที่จะบี้ให้ พวกบรรดาน้ำตาลมันละลายค่ะ พอละลายแล้วก็ใส่ผงชูรสด้วยนะคะช่วงนี้ มันจะได้บี้บี้บี้ลงไปค่ะ นี่ค่ะ บี้น้ำตาล ปี๊บน้ำตาลทรายแล้วก็ผงชูรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศวันนี้ไม่ค่อยสุกค่ะ รู้สึกว่าจะหำๆไปนิดนึง ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็บี้บี้เอาน้ำมะเขือเทศมันออก โอ้ยน้ำลายไหล มันหอมค่ะ มันหอมขิงอ่ะ หอมขิง บี้บี้เหมือนเดิมค่ะ บี้บี้มะเขือเทศให้น้ำมันออก มันจะได้น้ำเยอะๆ หอมขิงค่ะ ตอนนี้กลิ่นขิงมันจะแบบว่า หอม นี่ค่ะ น้ำเยอะค่ะ น้ำเยอะ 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 แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยพอเนาะ ใส่เยอะเราจะเค็ม กะเอาค่ะ กะเอา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ อร่อย เขย่านะ เขย่าขวด เขย่าขวดก่อนใช้ ใส่น้ำปลาร้าลงไป สักทัพพีหนึ่ง อุ้ย หมดพอดี เอาหมดไปอะ กระเทิน หมดละ น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้ น้ำลายแตกจกๆ ใส่มะเขือลงไปด้วยนะคะ มะเขือ โอ้ มะเขือเชิงแก่เนาะ ใส่ลงไป เขาใส่มะเขือหืนอะไรไม่รู้ เราใส่มะเขือเจ้าพระยาเนี่ย มะนาวค่ะ มะนาว โอ้ ใครเนาะ ดึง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 ไลน์ โอ้ เดี๋ยวก็ได้ตอบไลน์กันเลยพี่น้อง ใส่มะนาวลงไปจ้า ใส่นิด ใส่มะนาวลงไปประมาณสองเสียงค่ะ สองเสียง โอ้ย น้ำลายแตกจวกๆ เลย ชิม สุดยอด เค็ม เอาไม่ใช่ อร่อย อร่อย ใส่มะละกอลงไปจ้า กินกับหน่อไม้ไร่กับแคบหมูค่ะวันนี้ แคบไก่ไม่มีจ้ะ ไปถามในบ้านบ่าวหอมแล้ว ไม่มี ไม่ได้ทอด หมูกรอบดิฉันก็หมดค่ะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้า โอ้ย ครกน้อยเอ้ย ตำไปน้ำลายแตกจวก โอ้ย ตำไม่ถนัดเด้อ ครกมันน้อยโพด ยั่วยั่วยั่วพอแล้วเนาะ อ่ะ พอจ้ะ ครกมันน้อย กระเด็นหมดเลย แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้ว เทใส่จานค่ะ รอรับประทานค่ะ ค่ะ เทค่ะ เท เรียบร้อย พร้อมรับประทาน เดี๋ยวไปตามคนมากินก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มตำใส่ขิงฝีมือรัชนีเองค่ะ ตำเองกินเองนักเลงพอนะคะ นักเลงพอ เราต้องก้มหัวนิดนึงเนาะ เพราะว่ามัน <laughs> หัวมันนั่นน่ะ หัวมันครึ่งหนึ่ง อ่ะ เริ่มกินกันเลยค่ะ ไปตามแล้วไม่มาค่ะ อ๋อ กำลังถ่ายคลิปอยู่ไม่มา โอ้ย กลืนน้ำลายได้แก น้ำลายแตกจวดจวด แคบหมูอันเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะ หน่อไม้ไร่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ได้มาหลายหน่อเหมือนกัน อ่ะ เริ่มเลยจ้ะ เดี๋ยวมันจะเซ็งซะก่อนนะ นะคะ หอมมันจะมีรสชาติของขิงอ่ะ ขออนุญาตกินเด้อ ใส่แคบหมูลงไปเลย มะเขือเทศ ใส่แคบหมูลงไป อร่อยค่ะ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่เป็นอะไรที่แบบว่าต้มจืดเร็วมาก ตอนนี้เรากินขิงเข้าไปนะ ร้อนแรงอะขิงหอมร้อนแรง พัฒนาค่ะจากพริก3เม็ดพัฒนามาเป็น5เม็ดก็เริ่มเผ็ด เริ่มเผ็ด มะเขือ อร่อยค่ะอร่อย ขนาดเพิ่งกินไปเมื่อวานเย็นมาตำอีกก็อร่อย <laughs> มันเป็นอาหารแบบ คู่ครัวไปเลยเนาะส้มตำ ได้ได้ครับหมู หมด อันนี้หน่อไม้อะไรแคบไก่ก็ไปถามแม่บ้านบ่าวหอมแล้วไม่มี ไม่ทอด อ่ะ มีชาไข่ด้วย โอ้ สะใจเดียว เผ็ดค่ะ โอ้ ฉันไม่น่าพัฒนาเลย ฉันน่าจะอยู่ที่ 3 เม็ดนะ ฉันไม่น่าเพิ่มเป็น 5 เม็ดเลย <laughs> โอ้ เผ็ด อร่อยค่ะ อร่อย ขิงมันมีความเผ็ดอยู่ในตัวด้วย แต่มันหอมจ้ะ หน่อไม้ไร่ สะออนแต่หน่อไม้ไร่ให้จ้ะ โอ้โห ต้มแป๊บเดียวจืด โอ้โห เผ็ดทั้งพริกทั้งขิงเลยค่ะ ดิฉันนี่ อนุบาลจริงๆ อ่ะ ลืมไปเก็บใบมะยม สั่งเถอะนะ มันหมดอร่อย กลุ่มแขก ลืมเก็บใบมะยมบ้านลุงพล เซ็งเลย ไปไป ไปกินไป โอ้ ใช่ย่อยเลยนะ ครึ่งจานแล้วนะ กินคนเดียว เผ็ด เหมือนอร่อย โอ้ ใช่ย่อยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ๊ะ มีคนกินเผ็ดไม่ได้นะ ก่อนกินพริก 3 เม็ด เดี๋ยวเนี้ยพัฒนาเป็น 5 เม็ด ก็เผ็ดตามปกติ <laughs> ตามระเบียบ โอ้ โปรโมทสินค้าเพียบเลยค่ะ ไม่ได้โปรโมทเด้อ อร่อยค่ะ อร่อย กินไป จี๊ดไป หน่อไม้ด้วย โอ้ สังเกตได้ค่ะ ตาดิฉันเริ่มแรง โอ้ ฉันก็กินหมดนี่แหละจ้ะ แต่ว่าฉันอาจจะจบคลิปก่อน เดี๋ยวกินหลังคลิป มันเผ็ด เดี๋ยวรัชนีขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะเผ็ด บ๊ายบาย